อ่าโอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมอ่ะอยู่กับ One Piece Pirate Warriors สี่ เช่นเคยนะครับผมมายังลุยสงครามมาริฟอร์ดไม่จบนะครับผมก็หลังจากที่เอสตายแล้วก็จะเป็นยังไงไปไปชมกันเลย พอถึงตอนนี้ก็คือจะมีให้เราเลือกระหว่างเล่นจิมเบกับคอกไดนะครับผม อ่า คอกไดก็น่าสนแต่ จิมเบมันดำเนินในเรื่องดีกว่าก็จิมเบดีกว่านะครับผมอ่ะไป
確認は済んだようじゃな。
ตามน้องชายของเอสไปจิมเบ้ชีวิตของหมอนั่นพวกเราจะปกป้องเอง
わかった。
เข้าใจแล้ว
ルフィ君、
ลูฟี่คุง
気をしっかり持て。
ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะลูฟี่หมดสติไปแล้วครับผมช็อกเฮ้ย
あそこにいるのは誰だ。
ที่อยู่ตรงนั้นนะใครอะ เฮ้ยหนวดดำมาครับในฮะเซฮาฮ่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 า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คนยังชั่วที่ยังได้เจอกันตอนใกล้ตายนะพ่อ
黒ひげ海賊団。
โจรสลัดหนวดดำมาแล้วทิสจะมาดูดพลังหนวดดำครับผม
てめえだけは息子とは呼べねえな、ティーチ。
มีแค่แกเท่านั้นที่ฉันไม่เรียกว่าลูก ทิส
俺の船のたった一つの鉄のルールを破る。
แกละเมิดกฎเหล็ก เพียงข้อเดียวของเรือฉัน
お前は仲間を殺した。このバカの命を取って俺がけじめをつける。
เห็นค่าพระพวก ฉันจะเอาชีวิตเจ้าบานี่เพื่อรับผิดชอบ เอาละครับผมหนวดขาวจะล่อหนวดดำแล้วครับผมเซฮ่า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  กำลังต้องการอยู่พอดี ก็ลองทำดูสิวีฮูฮูฮูฮ่าฮ่า เนี่ย
次から次へと。
บาเจส มากันเรื่อยๆเลย
だが
แต่จะให้ลูฟี่คุงโดนลูกหลงไปด้วยไม่ได้
ルフィ君を巻き込むわけにはいかん。
เอาละครับจิมเบต้องช่วยลูฟี่แล้ว
麦わら屋をこっちへ預けろ。
หมวกฟางมาฝากไว้ที่นี่ก่อน
お前さん、
รอครับผมนาย
何者じゃ。
เป็นใครอ่ะ
麦わら屋とは
เคยเป็นศัตรูกับพวก
いずれは敵だが悪縁も得ん。
หมวกฟางมาก่อนแต่โชคชะตา
こんなところで死なれてもつまらねえ。
เลวร้ายก็ยังเป็นโชคชะตา
そいつをここから逃がす。
จะพา
一旦俺に預けろ。
เจ้านั่นหนีไปที่นี่
俺は医者だ。
ฝากไว้กับฉันก่อนฉันเป็นหมอเออ
まだルフィ君の意識が戻らん。
ลูฟี่คง ไม่ได้สติ
担いでそっちへ連れて行く。
แบกไปเท่านั้นเขาต้องการรักษาเดี๋ยวนี้
すぐに手当てが必要じゃ。それでいい。
ได้ให้เป็นหน้าที่ฉันเองนี่ฮะรอมาอาสาช่วยครับ
任せておけ。
มาครับ ก็เข้าเนื้อเรื่องแล้วมาแล้วบาเก้ต้องหิ้วลูฟี่ไปแล้วครับผม มา
麦わら屋を運んでこい。
มาโป๊กโป๊กโป๊ก เอ้ยเอ้ยอือจิมเบเอาว่าเฮ้ยเอาว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวนะปึ๊บฟืบฟืบฟืบ
周りの敵をどうにかして進むんじゃ。
เดี๋ยวนะเฮ้ยปึ๊บฟืบฟืบแล้วก็เสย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 แบบนี้โอ้โหโอ้โหจิมเบ จิมเบเอาว่ะถึงจะอืดแต่แรงนะครับอย่าดูถูกจิมเบนะมาดิมามามา เดี๋ยวเดี๋ยวโป๊กโป๊กโป๊กแล้วก็เสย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 มามาอืมอืมอืม มาครับผมมาเฮ้ยโชว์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  โชว์เฮ้ยอืมเอาว่ะ หนวดขาวแม่งเอาว่ะท่านผู้ชม กำลังทะเลาะกับเออ มาโชว์โชว์โชว์แล้วก็โชว์โชว์ โอเคโอ้โหดูแดดดิโอ้โหจิมเบเจ็ดเทพโจรสลัดชายชาติแห่งท้องทะเลนะครับ เดี๋ยวไปทางนู้นเหลืออีกตัวนึงมามึง มาเฮ้ยโชว์โชว์โชว์เฮ้ยเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเออ อย่าดูถูกคาราเต้มนุษย์เงือกนะไฟไปครับผมมามาเฮ้ยโป๊กโป๊กปึ๊บฟึบเสยเฮ้ยอืมเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกตก่อน มา มาพร้อมกับใช้ฮาคิเกาะด้วยท่านผู้ชมอืมอืมเฮ้ยปึ๊บโป๊กโชโชโช เออ เฮ้ยชื่อปึ๊บปึ๊บหือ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  หือเฮ้ยเออ เดี๋ยวขอลองท่าเบาๆก่อนโหตรงนี้เหลือเยอะว่ะท่านผู้ชมเอาดีไปกินอืออ๋อปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย อ๋อมันจะต้องไปทางนี้ว่ะท่านผู้ชมเฮ้ย คอคอไดแม่งสู้กับคิซารุว่ะ โอ้แม่งเจอคิซารุว่ะท่านผู้ชม
もう一つの道はかなり遠回り。
อ๋อเราต้องไปอีกทางหนึ่งนะต้องไปทางโน้นนะท่านผู้ชม
どちらから進むべきか。
อืมได้ ไปจิมไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยึดตรงนี้ก่อนได้ไหมหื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 ม หืม โอเคตรงนี้เยอะเหลือเกินไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจออ้าวมาขอท้ายใหญ่ไปหน่อย มาแล้วผมคาราเต้มนุษย์เงือกอืมหมัดผ่ากระเบื้องเจ็ดพันช่าง มาครับมา
傷ついたルフィ君を連れたまま
มามาเฮ้ยโป๊ก โชก
大将の相手などできん。
โชกโชกโชก
こちらから進む。
อือหืออือหือ โอ้โหเอาว่ะเอาเรื่องว่ะจิมเบะ อือหือมามามาเฮ้ยโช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  มามามาอืม บวกบวก บวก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 เออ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 เฮ้ยเดี๋ยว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 อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะตอนนี้ อ๋อเราไปทางไปทางนู้นท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้จิมเบ้ไปพุ่งไป
あの力、末恐ろしい。今は潰してやるか。
อืมอาโอคิยิ อาอาโอคิยิ เออเอาฮีฉันจะไม่ปล่อยแกไว้หรอกเมาโก้ มา บวกบวกกับเอาฮีเดี๋ยวลองท่าใหญ่หน่อยดิ เอาละผมกระทืบแล้วก็ลูกเตะเออไม่โดนเอาฮีหืมหืม เออเออเออเอานี่ไปอีกทีแล้วก็หมัดคาราเต้มันเงือก ปากกระเบื้องเจ็ดพันช่างไม่โดนไอ้เชี่ยไม่โดนหืมหืมหืม เดี๋ยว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 มึงเดี๋ยวเฮ้ยเออมาเอาฮีเหรอเอาฮีเหรอเอาฮีเอาฮีเหรอหือหือเอาฮีเหรอเอาฮีเหรอเอาฮีเหรอเอานี่ไปกินมึงโดนอัดไปเต็มๆครับผม กระทืบแล้วก็เตะ จะตายครับเรียบร้อยเอาฮีหลับไปแล้วไปต่อไปใคร
こいつは
อืมเดี๋ยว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 
まずいんじゃねえのかい？
เออขอบใจมากหลังจากนี้ฉันจัดการเองได้เลยมาโก้ฝากที่เหลือด้วย เอานี่ไปมึงเออเฮ้ยปึ๊บปึ๊บเอานี่ไปโหโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมบัตรคาราเต้มันเงือกปากกระเบื้องเจ็ดพันช่างเรียบร้อยมามึงมึงมาสิมาสิมาสิรู้จักไหมรู้จักไหมเจ็ดเทพโจรสลัดอ่ะรู้จักไหมฮะหืมตอนนี้ก็เป็นพรรคพวกของลูฟี่ไปแล้วนะครับผม จิมเบนะฮะมาฮะปึ๊บโห โหนายท้ายเรือแห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในอนาคตก็คือจิมเบนี่แหละมาเฮ้ยไปฟิสต้ามาเลยไปฟิสต้าโดนกระทืบหน่อยเออวิชาคาราเต้ลูกเตะคาราเต้มันเงือกเออเฮ้ยโบกโบกโบกเอาดิเออแล้วอันนี้ไม่พอใช่ไหม นี่มัดคาราเต้ผ่ากระเบื้องเจ็ดพันช่างโอ้โหแรงนะครับเฮ้ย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  เฮ้ยเออรอไปฟีซิสตากระเด็นมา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 เฮ้ยเออเออเออเอาดิไปกินเอ้ย ไปฟีฟิสตาก็เอาไม่อยู่จังหวะนี้ท่านผู้ชม มาเดี๋ยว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 มึงพลโทเหรอมึงพลโทมึงพลโทเหรอหือหือ เออ เออเออ เออล่อมนุษย์ยักษ์ตายห่าเลยท่านผู้ชม มามามาดิมาดิมาดิ
心より尊敬し憧れてた。
เออ อยู่ไหนวะ โอ้โห นี่ไงหนวดดำไม่อยู่ตรงนู้นท่านผู้ชม
部下一人
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปช่วยตรงนู้นก่อน มา โอ้โหตรงนี้เยอะเหลือเกินเอานี่ไปกิน ลูกเตะคาราเต้มนุษย์เงือกเออเรียบร้อย กระเด็นอะถีบยันทีน้ำแข็งกระเด็นหืมหืมหืมอืมโป๊ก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 แล้วก็ปึ๊บฟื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 บอัดยาวอัดยาว มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปจัดการใครอ่ะอ๋อช่วยบาร์กี้นะครับผม ช่วยหนุนบาร์กี้หน่อย ไปฟีซิสตาอีกแล้วเอานี่ไปลูกเตะคาราเต้มนุษย์เงือกหืมเออไม่กระเด็นใช่ไหมมึงเฮ้ยไม่สะดุ้งสถานไม่สะดุ้งสถาน เอานี่ไปกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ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 ไม่เป็นไรเออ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  เออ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 บวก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 โชว์โชว์รัวเออ เออเออเออตามไปอัดหมดยัง หมดยังไปไงต่อวะเดี๋ยวตามไปถึงนู้นเฮ้ยเจอหีบสมบัติโป๊กโป๊กเปิด โอเคได้เลือด เปิ๊บเปิ๊บโอ้น่าจะได้น่าจะได้แบบเพิ่มพลังนะครับอ่าตรงนั้นมีจุดแดงๆ ไอ้หนุนบาร์กี้หน่อยเออ เฮ้ยคิซารุเอานี่ไปกินคิซารุลูกเตะคาราเต้มนุษย์เงือก ทีบหน้าหงายไปเลยเออเออเออแล้วก็ขอนี่ไปเลยคิซารุมามันคาเต้เนื้อพากระเบื้องเจ็ดพันช่างอืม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 เอานี่ไปอีกดอกหนึ่งมาเฮ้ยอาไคนูแม่งมาวะเออเดนเลยคิซารุหลับไปแล้ว แย่แล้วอาไคนูข่าวนี้แหละจบแน่กลัวทำไมก็แค่แค่พลเรือเอกที่จะมาสู้กับเจ็ดเทพเลยใช่ครับ มันสู้กันได้ครับ <laughs> นี่ไม่ดีพลเรือเอกชนะด้วยครับโอ้โหเดี๋ยวอาไคนุมึงรอกูแป๊บหนึ่งกูกำลังไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกาะก่อนเออมาเฮ้ยเอ้ยไปเพสตาก็เกิดโลโลเลยท่านผู้ชม ไม่กลัวจังหวะนี้ไม่กลัวไหนอาไคนุมึงฆ่าเอสเหรอเฮ้ยกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงเออ มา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 เอานี่ไปกินอาไคนุหมัดคาเต้มนุษย์เงือกผ่ากระเบื้องเจ็ดพันช่าง เฮ้อมา มาดิมาดิฮุเล่อะไร ลูกเตะคาราเต้มนุษย์เงือกเออ ทีบยอดหน้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งใช้ผลดาวตกว่ะไคนุ อาไคนุมึงอะไรของมึง อยู่ไหนอาไคนุ มามา มา หือโบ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 เออเออ โจเซ็งคาสะเออหือหือโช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 เอานี่ไปกินอาไคนุโดนไหมนะไม่รู้โดนป่ะเหรอท่านผู้ชม โอ้โหไม่โดนวะต้องโดนใกล้ๆเอาวะจริงเฮ้ยเออเอออ้าวไม่โดนคราวนี้มึงโดนแน่ หมัดคาเต้มนุษย์เงือก ตาย เรียบร้อยครับ เออแหกแหกต้องหนีให้พ้นให้ได้เออ เออ แกเก่งแกเก่งจริงๆไม่เก่งได้ไงก็เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนิฟ้า ไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทางนี้ท่านผู้ชมโอเคเราต้องมาทางนี้ไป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  ตรงนี้มึงอยู่กันเยอะจริงๆใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเข้า cutscene ครับโอ้โหหนวดขาว คือฉากนี้เป็นฉากที่ต้องลากันหนวดขาวแล้วผม
お前じゃねえんだ。
ไม่ใช่เจ้าหรอก
ロジャーが待ってる男。
ชายที่โรเจอร์เฝ้ารออยู่นะ เออก็
ま、まだ生きてんのかよ。
ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย
ロジャーの意志を継ぐ者たちがいるよ
เหมือนที่มีผู้คนมาสานต่อเจตจำนงของโรเจอร์สักวันก็ต้องมีคนที่สามารถเจตจำนงของเอส
う。いずれエースの意志を継ぐ者も現れる。血縁を立てど、
ถึงจะสายเลือด
あいつらの炎が消えることはねえ。
จะขาดไปแต่ไฟของเจ้าพวกนั้นไม่มีวันมอดไหม้ไปหรอก
そしていつの日、
แล้วสักวันหนึ่งก็จะมีผู้
全てを背負って世界に挑む者が
ที่แบกรับทุกอย่างเข้า ท่าสู่กับโลก
現れる。興味はねえ
ถึงข้าจะไม่สนใจก็เถอะแต่
が、あの宝を見つけた時世界はひっくり返るのさ。
ยามใดที่ได้ พบสมบัตินั้น โลกก็จะเปลี่ยนไป
誰かが見つけ出す。
ใครสักคนจะต้องเจอมัน
その日は必ず。
ต้องมีวันนั้นอย่างแน่นอนนี่ครับ หนวดขาวประกาศแล้วครับผมเอ๊ะ เอ๊ะ เซนโงกุครับ One Piece นะมันมีอยู่จริง เอาแล้วครับ
さらばだ、
ลาก่อนพวกลูกๆของข้า
息子たち。
แล้วก็ ตายอย่างสงบครับผม
死んでやがる。
ตายทั้งที่
立ったまんま。
ยืนเนี่ยนะ
白ひげ海賊団船長、
หัวหน้ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่เอ็ดเวิร์ดนิวเกต
大海賊エドワード・ニューゲート、通称
ฉายาหนวดขาว
白ひげ。
ได้เสียชีวิตในสนามรบสงครามมารินฟอร์ด
マリンフォード頂上決戦にて死亡。
หนวดขาว
さあ始めるぞ。
<laughs> เอาละมาเริ่มกันเลย ไอเวนหนวดดำ นี่ฮะคมผ้าครับ
見せてやるよ、
ฉันจะแสดงโชว์สุดพิเศษให้ดูเอง
最高のショー。
มันดูดพลังนะครับ คือหนวดดำมันดูดพลังนะครับ มาแล้วครับผมหนวดดำจะออกมาแล้ว ไอเวนหนวดดำ เอสตายหนวดดำหนวดขาวก็ตายครับ ฉันจะแสดงพลังของฉันให้พวกแกดูเอาละผมนี่ครับผม Black Hole ดูดไปแล้ว นี่แหละคือพลังของผลยามิยามิของฉัน และจากนั้นก็เฮ้ย
構え。
ท่านั้นมันปึก นี่ฮะท่าของผลผลสะเทือนครับผม ของหนวดขาวครับ
親父の能力。
พลังของพ่อ เจฮ่าฮ่าฮ่า
全てを無に返す闇の引力、
แรงดึงดูดความมืดที่นำทุกอย่างไปสู่ความว่างเปล่าพลังแผ่นดินไหวที่ทำลายได้ทุกสิ่ง
全てを破壊する自身の力、俺こそが最強だ。
ฉันผู้นี้แหละคือผู้ที่แกร่งที่สุด
この世界の未来は決まっ
อนาคตของโลกน่ะ มันถูกกำหนดไว้แล้วฉันใช้หลังจากนี้มันคือยุคของฉันเอง โอ้หนวดดำมันเดี๋ยวนี้แม่งมาหนวดดำมึงหลงตัวเองมึงฆ่าเอสไม่ใช่มึงฆ่าเอสใครโนฆ่าเอสแต่มึงฆ่าหนวดขาวอืมเออฆ่ารู้ไปไรแต่ฆ่าพ่อที่มีพระคุณกูไม่ยอม หมัดคาราเต้เลือกผ่ากระเบื้องเจ็ดพันช่างไม่โดนไม่เป็นไรไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรเอานี่ไปกินโดนกระทืบมึงลูกเตะคาราเต้มนุษย์เงือกเออ ไม่อะไรอะไรกลัวไหมกลัวไหมกลัวไหมเออเฮ้อเออเอานี่ไปกินมึง ลูกเตะคาราเต้มนุษย์เงือกก็คือขำอะไรเออเสียมาถึงขนาดนี้ก็ว่าเปล่าประโยชน์ฉันจะจมมันซะ มาริฟอร์ดเนี่ยมึงจะจมมาริฟอร์ดแต่กูขอกระทืบมึงมึงอยากจมมึงก็จมไปหนวดดำอะไรเอานี่ไปกินหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกหมัดพากระเบื้องเจ็ดพันช่างมาบวกบวกบดดำรัวๆบวกบดดำรัวๆท่านผู้ชมอ่าล่วงล่วงมามากูไม่ให้อภัยคนที่ฆ่าพ่อกู กระทืบคาราเต้มนุษย์เงือกกระทืบเฮ้ยแบล็คโฮปเออท่านผู้ชม โอ้โหแผ่นดินยุบลงไปเรื่อยๆเออ มายิ่งแคบลงก็ยิ่งฆ่ามันง่ายครับมามึงอยู่ไหนไอ้หนวดดำมึงอะไรของมึง บอสไฟเหรอบอสไฟเหรอกลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม กลัวไหมเฮ้อเฮ้อเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ มึงอยู่ไหนหนวดดำมึงอยู่ไหนอ่ามึงอยู่นี่ใช่ไหมบวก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 เออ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 เสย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  เดี๋ยวเออปึ๊บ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 เดี๋ยวนะเออเดี๋ยวโชว์เดี๋ยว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 โชว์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 แล้วก็ปึ๊บเอออืม อ่ะยิ่งแคบยิ่งกระทืบมันง่ายครับ มากูกลัวที่ไหนอ่ะ ทีเหรอสี่จักรพรรดิเหรอฮะกูลูกเรือราชาโจรสลัดในอนาคตนะเฟยมา เอาละผม เออไอติดอ่าง <laughs> ลูกเตะคาราเต้มนุษย์เงือกเออโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดฉากด้วยอันนี้ก่อนหมัดคาราเต้ผ่ากระเบื้องเจ็ดพันช่างเฮ้ยไม่เฮียไม่โดน เดี๋ยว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 จะใช้ข้ามตายเอาใหม่ หมัดคาราเต้ผ่ากระเบื้องเจ็ดพันช่าง เรียบร้อย ดอกแดงไม่โดนดอกสองโดนอืมกระเด็นจ้ะ ไม่มีใครหยุดฉันได้ฉันจะทำร้ายทุกอย่างดูดกลืนมันให้หมดเฮ้ย อาคาอิโนะก็มาครับผม อือหื อ
海賊という悪を許すな。
อย่ายอมความชั่วร้ายที่เรียกว่าโจรสลัด อือหืออาคาอินุไอเวน โอ้โหลูฟี่ก็แย่แล้วตอนนี้คิซารุไหม เออรีบเข้าหมวกฟางมาทางนี้ทิ้งหมวกฟางลูฟี่ไว้ที่นี่เถอะนะคิซารุ <laughs> เฮ้ย หยุดกันได้แล้ว เสียงแบบนี้โคบี้นะครับผมพอเธออย่าสู้กันไปมากกว่านี้เลย
やめましょうよ。命が
มันน่าเสียดายชีวิตนะโคบี้ครับผม
数秒
ทำเอาเสียเวลาไปหลายวิเลยแฮะ
無駄にした。正しくもない海兵は
กองทัพเรือน่ะไม่ต้องการทหารเรือที่ไม่ชอบ
海軍にはいらん。
อะไรแบบนี้พูดออกมาแล้วสิ่งที่ฉันอยากพูดก็พูดออกมาแล้วไม่เสียใจที่หลังแน่ เอาละครับผม
よくやった、若い海軍。
ทำได้ดีนี่เจ้าหนูน้อย
お前が命を懸けて生み出した勇気ある数秒は、
ชั่ววินาทีแห่งความกล้า ที่นายเดิมพันไว้
良くか悪くか、
ไม่ว่าจะดีหรือร้าย
この世界の運命を大きく変えた。
มันก็ได้เปลี่ยนโชคชะตาของโลกนี้ไปแล้ว
なんで
โอ้โหทำไม
四皇が
สี่จักรพรรดิถึงมาอยู่ที่นี่ได้
赤髪のシャンクスだ。
นั่นมันผมแดงแชง แชงมาหยุดสงครามนะผม
この戦争を
มาเพื่อ
終わらせに来た。
หยุดสงครามนี้สี่จักรพรรดิครับกัปตันกลุ่มโจรสลัดผมแดง
バギー、そいつをルフィに。
แชงคุสนะผมบากี้เอานี่ไปให้ลูฟี่หน่อย
麦わら？
เฮ้หมวกฟาง
お前にあげたい宝の地図があんだ。
ฉันมีแผนที่สมบัติให้นายด้วยนะจริงเหรอเฮ้ยรอก่อนเดี๋ยวส่งให้ <laughs> เอาแล้วครับผม
まだ暴れ足りねえやつがいるのなら
ถ้าใครยังเอา
来い。
ละวาดไม่พอ
俺たち相手をしてやる。
ก็เข้ามาเลยพวกเราจะเป็นผู้ต่อสู้ให้ว่าไงเทส
どうだ？いや、
ไม่สิ
黒ひげ。
หนวดดำ เสีย <laughs> ไม่เอาดีกว่า
まだ時期が早い。
ยังไม่ถึงเวลา นี่ครับหนวดดำก็ยังหนีนะฮะ
全員
ทุกคน
この場は俺の顔を立ててもらう。
ขอให้เห็นแก่หน้าฉันด้วยที่นี่ เออ แชงส์มาหยุดสงครามนะผมสงคราม
終わりだ。
ได้จบลงแล้ว อ่าแล้วก็มาเข้า cutscene ครับผม
後にマリンフォード頂上戦争と呼ばれる
การต่อสู้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
史上空前の戦いは、
ภายหลังถูกเรียกว่ามหาสงครามมารินฟอร์ด
シャンクス率いる赤髪海賊団の仲裁によって
มาปิดม่านลงด้วยการ
その幕を閉じた。
การไก่เกลี่ยของกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับโอ้อ่านผิดอ่านถูกขอโทษด้วยนะ
瀕死の重傷を負ったルフィは
ลูฟี่ที่บาดเจ็บปานตายรอดชีวิตมาได้
ハンコックにかくまわれ、一命を取り留め
ด้วยความช่วยเหลือของแฮนค็อก
た。だがエースを救えなかったことで自責の念に苛まれ、
แต่ความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเอสได้ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพ
自暴自棄に陥っている。
สิ้นหวัง เออสิ้นหวังจริงครับผม
何が海賊王だ。
เจ้าแห่งโจรสลัดอะไรกัน
俺は弱い。
ฉันมันอ่อนแอ
何一つ守れね
ปกป้องอะไรไม่ได้เลย เนี่ยเจอจิมเบเตือนสติครับผม
見かねたジンベエは
จิมเบที่ทนดูไม่ไหว
力ずくでルフィを諭す。
จึงเตือนให้กำลังใจลูฟี่ ลูฟี่อย่าเอาแต่นับสิ่งที่เสียไป
失ったものばかり数える。
สิ่งที่ไม่มีมันก็ไม่มีแล้ว
ないものはない。確認せえ。
ลองคิดดูสิ
お前にまだ残っているものは何じゃ。
อะไรคือสิ่งที่นายยังเหลืออยู่
仲間が
ฉันยังมีพวกพ้องอยู่
いるよ。
นี่ฮะ
大切な仲間の存在を再確認したルフィは、
โซโล เมื่อลูฟี่ระลึกถึง
集合場所であるシャボンディ諸島に向かおうと。
ตนของพวกพ้องคนสำคัญได้อีกครั้ง เขาก็ตั้งใจที่จะเปิดข่าว
そこへ
ส่งสัญญาณให้พวกพ้อง ตอนนั้นเองเขาก็
女ヶ島に訪れたレイリーと遭遇。
พบกับเลลี่
彼の言葉を受け、ルフィは自分たちの身に起きたことを改めて振り返る。
มาเยือนเกาะ อเมซอนนะครับผม ลูฟี่ก็ได้ได้ฝากคำพูดไว้
私から提案がある。
ฉันมีข้อเสนอให้เธอ
乗るか反るかはもちろん
แน่นอน จะรับหรือไม่เธอก็เป็นคนตัดสินใจ
君が決めろ。しばし後、
หลังจากนั้นไม่นาน
レイリーの提案を承諾したルフィは
ลูฟี่ที่รับข้อเสนอของเลลี่ก็เปลี่ยนใจไม่ไปที่หมู่เกาะชาวบอนดี้และเคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง
シャボンディ諸島へ向かわず、ジンベエと共にとある行動を決行する。麦わらのルフィが生きていた？
หมวกฟางลูฟี่ยังมีชีวิตอยู่
また海軍本部に乗り込んだんだって？
แถมยัง แถมยังรอบเข้ามาในรีฟอร์ดเป้าหมายอะไรของมันเนี่ยนะผม
一体何が目的でこんなことを。
ซึ่งมาสั่นซึ่งมาสั่นระฆังคัมเบลนะผม อ๋อ งี้นี่เองเข้าใจแล้ว รับทราบ
そうか。
งั้นเหรอลูฟี่
わかった。
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเราฟี่
人の気も知らないで
ไม่นึกถึงหัวอกคนอื่นบ้างเลย
勝手なんだから。
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง อ๋อ
そういう感じに。
ประมาณนั้นสินะ
集合はみっかごじゃなくにねんご。立ち止まって力をつけるんだ。
เวลารวมตัว ตัวเป็นสองปีให้หลังไม่สามวัน
そしてまた必ず集結する。世界各地に飛ばされていた仲間たちは
อืม ก็คือลูฟี่ครับมาบอก
ルフィのメッセージを受け取り、
จากสามเดย์เป็นสองปีนะครับผม
各々力をつけた後、
อืมก็ค่อยมารวมกันนะครับ
再集結することを
คือเหมือนบอก บอกแบบว่า
心に誓った。
อ่า มาสั่นคันเบลนะผมสองปีมาเจอกันที่มุกกอชาวบอนนี่นะครับผม อ่าโอเค ก็จบไปอีกตอนนะผมก็มาตอนใหม่แล้วผมมาที่ ก็คืออันเนี้ยจะมาไอ้นี่แหละครับภาคโลกใหม่แล้วนะ ก็หลังจากที่ลูฟี่อ่ะ อ่าผ่านการฝึกมาละสองปีนะครับผมอ่ะโอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วย เอาไว้เจอกัน อี พี หน้า ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย